ມື້ນີ້ກໍໄດ້
กับไฟ
ພາຍາດໂຍມ ມາ
มีมีแล้ว
เออจะมีแล้วบ่
ລອຍອັງຄານ
แม่กับลูก
ປ່ອຍກະດູກ
ไปไปกับลูกไป
ລົງ ສູ່ແມ່ນ້ຳຂອງ
วัดวัดวัด
ອັນນີ້ກຳລັງລົງມາລົງສູ່ທ່າບ່ອນຊິໄປລອຍອັງຄານ
โดยโดยโดย
ມື້ນີ້ມີຄົນດັງມານຳໄດ້ມື້ນີ້
อยู่นี่นี่นี่โอ้ยขี้ต้มลงบนเบื้อง
ไม่ ພະອາຈານໄປເຮັດຫຍັງຫັ້ນໄປເລ່ນຂີ້ຕົມບໍ່ຂະໜ້ອຍບໍ່ຄືຕິເອີອັນນີ້ຊິໄປນັ່ງເຮືອອ່າໂອ້ຍກູວ່າເພິ່ນອ່າພະອາຈານວາຍເພິ່ນໄປຫຼິ້ນຂີ້ຕົມກ່ອນແລ້ວອ່າຖ້າລົງເຮືອຍາກແນ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ
ต้มนะเหยียบเหยียบมาเหยียบมาโยโยโยมาอีกนะโยมาเสือมาอีกนะเออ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 ต่อไปล้างคุณ
ໄປສິລິວັດໄດ້ບັດນີ້
โอ้วันนี้ไม่เห็นต้ม
อาเรียนกินต้มพี่น้อง
ເອົາພະສິພະສິລິວັດລົງບັດນີ້ເອີໄປພະອາຈານຂະໜ້ອຍນິມົນຂະໜ້ອຍເອີລົງໄປລົງໄປ
อ๋อตาตามันลมนะเว้ยนักก็
ເອີໄປເຮືອຊ່ວຍກັນ ພະອາຈານຮະຢ້ານບໍ່ຢ້ານຢູ່ບໍ່ຂະໜ້ອຍໂອ້ຄັ້ງແລກເພິ່ນວ່າຂີ່ເຮືອເພິ່ນວ່າໂອ້
เกเตภุมาจายันตุเทวาสาลทาลวิสเมยคากันทพนาคาจิตันตา
เอ้าวางกล้องกันอีกแล้ว
จนังสาธโวเมสุธรรมสาวนากโลอายัมพทันตาธรรมสาวนากโลยัมพทันตาสาธุสาธุกาสาธุกาทั้งหลายขอเสด็จพระยุราเจ้าเราเทวาทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในแม่น้ำคงคาสถานที่นี้ก็ดีเออลูกหลานมาขอลอยอังคารเท่าว่าเท่าบุญพรแดนสันไซที่จากโลกนี้ไปแล้วขอฝากน้ำเจ้าคงคาดวงวิญญาณนี้จงไปสู่สุคติสวรรค์สันฟ้าเด้ออ้าวขอให้ท่านนี่จงไปสู่ความภูมิที่ดีไปเกิดคนดีเทิงสุขเด้อขอฝากน้ำเจ้าคงคาขอเอาปล่อยลงเด้อเอาวางลงวางลงเอาฝาก เอาไปแล้ววะเอาปล่อยออกเบิด สาเทวตาอาจารย์ อาญาน้ำลงน้ำลงน้ำเด้อ อ้าวขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติสวรรค์ชั้นฟ้า เด้ออาทางครอบทางครัวลูกหลานญาติพี่น้องได้เฮ็ดบุญเมตตานาเบิด คนแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณกลับมาหาจับจมเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ครอบครัวและญาติพี่น้องลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคนได้ทำบุญทำทานให้ จงมาหับจับจมเอาไปสู่ส่วนดีส่วนกุศลจ้า
เอ้ามันได้บ่ปีนเนาะ
อ้าวแล้วบานนี้ไปกลับกลับ
อ๋อเนี่ยบางนี่ใกล้ในใกล้เติมเนาะ
ลงช่อง YouTube <laughs>
โทรศัพท์เอาอีกแล้ว
จับดีๆเด้อ